สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สองคลอง มา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ พระองค์นี้ตามตำนานก็บอกว่า สร้างขึ้นที่วัดระฆัง แล้วก็มาฝากไว้ที่เจดีย์ วัดบางขุนพรหม บางครั้งเราก็เรียกว่าสมเด็จ บางขุนพรหม หรือบางท่านก็เรียกว่า สมเด็จสองคลอง ก็ได้นะครับ อันนี้ตาม หลักฐานข้อมูลที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษามานะครับ หรือเพื่อนๆที่กำลังชมหรือเข้ามารับชมอยู่ อาจจะมีความคิดเห็นเป็นประการใด ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเรา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน นะครับ ที่ว่าเป็นพระสร้างที่วัดระฆัง แต่เอามาฝากกรุที่บางขุนพรหม ครูบาอาจารย์ตามตำราที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษามาเบื้องต้นนะครับ เราก็จะรู้ข้อมูลว่า ลักษณะซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังของสมเด็จวัดระฆังนี้เอกลักษณ์ของ ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคต้น ยุคโบราณ ยุคกลาง ยุคปลาย ลักษณะซุ้มระฆังก็จะอวบใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นบางขุนพรหมก็จะเรียวสวยอ่อนช้อยงดงาม นะครับ แต่ที่เห็น เป็นคราบกรุนี้ ก็คือ ฝากกรุไว้ที่ บางขุนพรหม เจ้าพระคุณท่านสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์เลยนะครับ สร้างที่วัดระฆัง แล้ว ก็นำมาฝากกรุไว้ที่ วัดบางขุนพรหม เราก็เลยเห็นคราบกรุนี้เกิดขึ้น บางองค์ก็จะมีคราบกรุนี้เยอะบ้าง หนาบ้าง บางบ้าง ก็อยู่ที่ว่าพระนั้นจะอยู่ส่วนใต้ส่วนลึกส่วนกลางส่วนยอดเจดีย์ของกรุบางขุนพรหมนะครับ ก็เป็นคาบเจดีย์คาบไขที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติ องค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นฐานสิงห์นะครับนี่ ฐานสิงห์นี่เป็นคมขวานเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับนี่ เราจะเห็นเป็นคมขวานเลยนะครับนี่มีลักษณะ เป็นคลื่นลดหลั่นกันลงมาที่ฐานหมอนรองสิงห์ ข้างบนก็จะลดหลั่นเป็นเนินขึ้นไปหาฐานแรกนะครับ ที่เราเห็นเป็นคราบน้ำตาลไหมคราบสนิมนี้เกิดจากคราบกรุนะครับ ดูแล้วเป็นเป็นความงามเป็นศิลปะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมองเป็นวัด ระฆังหรือบางขุนพรหมก็ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราถือว่า เราศรัทธา เราเชื่อมั่น แล้วเราก็อาราธนาท่านมาอยู่กับเราพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ เราจะเห็นลักษณะพระพักตร์นี้ เรียวสวยเหมือนเมล็ดพริกไทยเลยนะครับ ส่วนเกศนี้จดที่ซุ้มระฆัง เราจะเห็นคอนี้เลือนลาง หน้าอกนี้ผึ่งผายนะครับ เราจะเห็นซอกรักแร้ด้านขวาเราซ้ายองค์พระนี้ยกสูงขึ้นนะครับ ลดหลั่นกันลงมาสวยงามนะครับองค์นี้ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นปูนเปลือกหอยที่ผุสึกกร่อนนะครับเนี่ยเราจะเห็นชัดนะครับนี่ เป็นลักษณะปูนเปลือกหอยจริงๆนะครับ ไม่เป็นอย่างอื่น ผมส่องด้วยกล้อง สิบห้าเอ็กซ์ ยี่สิบเอ็กซ์ นี้ก็ ก็เห็นชัดนะครับ มันแวววาว ยิ่งเราส่องกลางแดดนะครับเพื่อนๆ เห็นชัดนะครับ องค์นี้ ไม่ว่าจะเป็นสายอนุรักษ์หรือสายพาณิชย์ ถ้าเห็นองค์นี้องค์ที่ผมนำเสนออยู่นี้ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าองค์นี้ ใช่สมเด็จวัดระฆังแน่นอนใช่สมเด็จบางขุนพรหมแน่นอนทันยุคแน่นอนนะครับ เพราะเราเห็นส่วนแค่นี้ ก็รู้ว่าเป็นส่วนที่แตกหัก จากเมื่อครั้งที่ จอมพลประภาสจารุเสถียร ท่านได้เป็นประธาน เปิดกรุครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนองค์ที่ดีที่สมบูรณ์ก็นำไปแจกจ่ายให้กับพ่อค้าประชาชน นำจตุปัจจัยมาทนุบำรุงพระศาสนา ส่วนเราผู้คนที่มีปัจจัยน้อยก็ได้ส่วนที่ไม่สมบูรณ์มาก็ไม่เป็นไรนะครับจะเป็นส่วนที่สมบูรณ์ หรือส่วนที่ไม่สมบูรณ์ เราก็ถือว่าได้ครอบครอง สมเด็จท่านเหมือนกันนะครับ องค์นี้ผสมด้วยปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ สร้างที่วัดระฆังและมาฝากกรุที่บางขุนพรหม เราจึงเรียกพระกรุนี้ว่าพระพิมพ์สองคลองนะครับ ดูแล้วโดยส่วนตัว พ่อใหญ่มหาชอบนะครับ ชอบดู ดูความงามดูเป็นศิลปะนะครับ ดูแล้วมีพุทธศิลป์ที่งดงามยิ่งนะครับเพราะความเป็นธรรมชาตินั่นเอง เพื่อนๆดูนะครับนี่ฐานหมอนรองสิงห์นี้สึกกร่อนคราบกรุ คราบกรุนี้ก็เป็นเป็นคราบไข่นะครับเป็นเหมือนไขวัวนะครับนี่ เกาะขึ้นที่ฐานสิงห์นี้นะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าอย่างนี้แล้ว เพื่อนๆลองมาดูด้าน หลังบ้างนะครับ ว่าด้านหลังพระองค์นี้ท่านจะเป็นยังไงนะครับ ถึงจะมีน้อยถึงจะแตกหัก แต่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับเนี่ย เป็นลักษณะคราบกรุคราบเก่าธรรมชาติที่ผ่านไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับ ดูเนื้อพระนะครับเพื่อนๆ เนื้อพระนี้ แบ่งออกเป็นสองชั้นเลยนะครับ เราจะเห็นชั้นแรกนะครับเนี่ย ชั้นแรกที่พ่อใหญ่มหากำลังเอาไม้ชี้เนี่ยนี่คือชั้นแรกนะครับ ที่เป็นคราบน้ำตาลไหมเนี่ยคือคราบคราบน้ำมันทางอิ้วคราบกรุคราบไขพระเก่าพระกุนะครับ ส่วนชั้นที่สองขาวๆนี่คือเนื้อปูนเปลือกหอยล้วนๆนะครับ ที่พ่อใหญ่มหาชี้อยู่นี่นี่คือเม็ด เม็ดพระธาตุนะครับ หรือบางท่านก็จะเรียกว่าเม็ดหินศิลาธิคุณนะครับ ก็พระสมเด็จวัดระฆังจะมีมวลสารที่เป็นมวลสารหลักก็คือ หินศิลาธิคุณ แล้วก็หินแร่ทองแล้วก็ดินโป่ง นะครับ เป็นส่วนผสมเข้ามา ที่ชี้นี้ก็คือหินศิลาธิคุณนะครับหรือเม็ดพระธาตุนะครับที่เราเรียก ส่วนคาบ คาบไขคาบพระกรุ คาบพระเก่าที่เราเห็น ด้านบนที่เกิดขึ้นนี้ เพื่อนๆมองด้วยใจอันเป็นกลางนะครับพิจารณามหาพิจารณา พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดด้วยใจอันแยบคาย นี่คือลักษณะเนื้อผ้าเก่านะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ก็ใช้องค์นี้นะครับเป็นองค์ครู เมื่อเราได้พระองค์ไหนมาเราก็มีองค์ความรู้ เราสายอนุรักษ์อยู่แล้วเราไม่เดือดร้อน เราไม่ต้องการที่จะนำไปต่อหรือนำไปปล่อย ถ้าใช่ก็โอเคไม่ใช่เราก็วางก็พิจารณาเหตุผล องค์ต่อไปนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนี่คือคราบปูนเปลือกหอยเก่านะครับ เมื่อเราดู ด้านหลังแล้วเราลองมาดูด้านข้างกันนะครับ นี่คือ ด้านข้างนะครับนี่ลักษณะ เห็นไหมครับ คราบปูนเปลือกหอย คราบพระเก่าคราบพระกรุคราบไขเกิดขึ้น ตามข้างเลยนะครับเนี่ย เรามาดู มุมด้านบนนะครับเนี่ย นี่คือเปลือกชั้นแรกนะครับแล้วก็นี่คือชั้นที่สองเห็นไหมครับ ธรรมชาติของปูนเปลือกหอย เปลือกหอยเก่าเลยนะครับอย่างนี้ ดูนะครับนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆ ขาวนวลนะครับเนี่ย นี่คือชั้นแรกนะครับที่เป็นคราบสีน้ำตาล นี่คือชั้นที่สองไม่ว่าจะเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมหรือสมเด็จวัดระฆัง ลักษณะเนื้อพระเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราดูทุกข้างเลยนะครับเนี่ย นี่คือพระแท้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในมือ ผู้มีอันจะกินอยู่ในมือเซียนองค์นี้เป็นคุณค่ามหาศาลเป็นองค์ครูได้เลยนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาเองก็ได้มานานแล้วนะครับ ได้นำองค์นี้เป็นองค์ครูศึกษาเปรียบเทียบนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ เราจึงเกิดความภาคภูมิใจ ที่เราได้เห็นพระแท้ อยู่ในมือชาวบ้านอย่างพวกเรา เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาด้วยนะครับ ถ้าเราคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพเป็นกัลยาณมิตร แลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ